สวัสดีค่ะน้องกรณ์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้คำเกี่ยวกับพาท่านผู้ชมมาตามต่อความฝันของน้องกรเนาะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้น้องกรก็มาขายของอยู่หน้าหมู่บ้านเนาะค่ะ ก็จะมีเสียงรถอะไรเข้ามาแทรกบ้าง เพราะว่ามันอยู่ติดถนนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเสียงดังจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ค่ะก็มื้อนี้เนาะค่ะ เลขก็สิออกแล้วเนาะก็มาตามต่อความฝันของน้องกรในงวด 1 สิงหาคม 67 เนาะเป็นเลขโค้งสุดท้าย
จ้า
ต่องวดก็คือน้องกรได้เล่าฝันไปแล้วเนาะค่ะ ก็คือเล่าฝันที่เกี่ยวกับว่า เห็นพี่สาวมายิงคนตายในบ้านเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ลงตัวเลขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โค้งสุดท้ายน้องกรก็บอกว่าน้องกรฝันอีก ค่ะคำเกี่ยวก็เลยสิมาตามต่อให้ค่ะ เพราะว่ามีบางงวดที่เลขของน้องกรนั้นออกทั้งต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคำแก้วจะเอาเลขของคลิปต่องวดมาใส่ให้ด้วยในช่วงท้ายๆคลิปเนาะ ค่ะ น้องกรฝันโค้งสุดท้ายนี่ฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนค่ะ
จ้า
เมื่อคืนก็เป็นคืนวัน
วันอะไรวันอังคาร
อังคารเนาะค่ะ อันนี้ถ่ายคลิปวันพุธตอนบ่ายๆเย็นๆเนาะ
จ้า
แล้วก็ลงคลิปวันหวยออกวันที่1เนาะค่ะ ให้น้องกรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าฝันว่ายังไงบ้าง แล้วก็จะตีเลขเป็นตัวไหนคะ
ฝันว่าตัวเองขี่รถล้มค่ะ
ค่ะ
ขี่รถพี่สาวรถมอเตอร์ไซค์ของพี่สาวนะคะ
ค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของพี่สาวไปไหนสักที่เลยค่ะแต่ว่าดันล้ม พอล้มปั๊บตัวเองก็
อืม
หันไปดูแขนกับขาตัวเอง
ค่ะ
มันขาด แต่ว่าก็ไม่ได้ล้มแรงนะคะ
อืม
ก็มันขาดไปแขนข้างนึงก็ขาดไปขาข้างนึงก็ขาดออกไปแล้วทีนี้ก็เสียใจมากเลยค่ะแขนขาดขาขาดเสียใจมากแล้วก็เลือด มันก็ไหลเลือดมันก็ไหลเลยทีนี้ก็ร้องไห้เสียใจก็เอารถกลับไม่ได้ค่ะเอารถกลับไม่ได้คิดในใจว่าถ้าเอารถกลับไม่ได้อ่ะพี่สาวต้องด่าแน่ๆเพราะเขาห่วงรถเขามาก
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ ก็เดินกลับ บ้านค่ะเดินกลับบ้านเสร็จแล้วไปถึงพี่สาวด่ากระจายเลยค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นห่วงรถเขา
อ๋อ
แต่ว่าก็เลยเถียงเขาไปโอ้พี่เป็นห่วงรถพี่พี่ไม่ห่วงหนูเลยแขนหนูขาดข้างหนึ่งขาหนูขาดข้างหนึ่งแล้วพี่ไม่ได้ห่วงหนูเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ไม่
อืม ค่ะ
ต้องไปเอารถมาให้เขาคืนนะเพราะว่าเขาห่วงรถเขามากเขาจะไม่มีรถขี่แล้วนะเขาบอกเขามีคันเดียว
อืม อ๋อ
แล้วก็เลยว่าไอ้เราก็นั่นแหละแล้วค่ะก็ตื่นแบบตื่นมาแบบตกใจโอ้ตกใจมาดูแขนขาตัวเองโอ้ฝันดีแล้วที่ฝัน นึกว่าเป็นเรื่องจริง <laughs> ค่ะแล้วทีนี้ก็นั่นแหละตื่นมาเล่าให้พี่สาวฟังที่แต่ทะเบียนรถคันนั้นมันไม่มีทะเบียนอยู่เนาะทะเบียนเขาถอดออก
แขนขายังอยู่ครบค่ะ แต่รู้ว่าเลขไหนใช่ไหมคะ
ก็เลย ค่ะแต่ว่าจำไม่ได้ตัวเองจำไม่ได้ก็เลยไปถามพี่สาว
อ๋อ
พี่สาวก็เลยว่า ทะเบียนเลขทะเบียนนะ949
อ๋อทะเบียนรถ949
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าทะเบียนน่ะมันมีแต่ว่าพี่สาวไม่ได้เอาใส่รถไว้
จ้ะ
ค่ะน้องกรก็เลยไปถามเลขทะเบียนทะเบียนรถที่น้องกรไปขี่ล้มก็คือ949
ค่ะ
ค่ะก็คือน้องกรฝันว่ารถ ไปขี่รถพี่สาวไปไหนไม่รู้ไปล้ม
ค่ะ
แล้วก็พอล้มปุ๊บก็มองดูก็เห็นว่าแขนตัวเองกับขาตัวเองเนี่ยขา
จ้ะ
ดอย่างละข้างเหรอคะหรือว่าขาดหมดเลย
ขาดอย่างละข้างค่ะ
แขนข้างนึงขาข้างนึงอ๋อน้องกรก็เลยตื่นมาก็เอารถมาไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
เอารถมาไม่ได้ก็เดินกลับมาบ้านก็แขนขาดขาขาดเลือดก็ไหล
ค่ะ จ้ะ
ค่ะแล้วก็พี่สาวก็ด่าว่าให้ไปเอารถมา ไม่ได้ห่วงน้องห่วงรถเนาะค่ะความฝันน้องกรก็มีประมาณนี้ค่ะก็คือว่าฝันเกี่ยวกับตัวเองอีกแล้วเนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าฝันลักษณะแบบนี้นี่น้องกรจะตีเลขเป็นตัวไหนคะ
ตีเลขก็ตีเลขอีกเนาะก็ตีเลขเป็นแบบมันขาดไปเนาะขาข้างหนึ่ง
ค่ะ
กับแขนข้างหนึ่งก็เป็นขาดไปสองข้างเนาะมันขาดไปเป็นคู่แบบขาดไปเป็นสองมันคือขาดไปก็เป็นศูนย์แล้วก็แขนขาก็ตีเป็นห้าค่ะ
อ๋อ อ๋อน้องกรตีแขนกับขาตีเป็นเลข5
ใช่ค่ะแล้วก็มันขาดไปก็ตีเป็นศูนย์ขาดไปสองข้างก็ตีเป็นสองค่ะ
แล้วก็คือขาหนึ่งแขนหนึ่งเป็นสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็น 502 อ๋อค่ะก็คือตีตรงตรงตรงง่ายๆเนาะ
02 ค่ะ ตีตรงๆง่าย
ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
ๆแล้วก็ตีอายุตัวเองค่ะ
อายุน้องกร 31
31 ปี ค่ะ
งวดนั้นออกไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะงวดนี้ก็ไม่แน่เนาะฝันแบบนี้อีกเนาะค่ะแล้วงวดนี้ก็แปลกมากก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ฝันเกี่ยวกับ1331เนาะค่ะก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะเผื่ออาจจะมาอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญน้องกรก็ไปถามทะเบียนรถมาให้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องกรให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะว่าเลขที่น้องกร ตีเลขนี่ค่ะท่านผู้ชมทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะมันเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะก็คือ 949แล้วก็น้องกรตีเลขเป็น502
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อายุตัวเองก็31เกิด 2536
31 จ้ะ
ค่ะก็ประมาณนี้เนาะก็คือแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ตัวเลขก็ถือว่าสวยงามอยู่ค่ะเลขความฝันของน้องกรในช่วงโค้งสุดท้ายนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลขฝันของน้องกรต่องวดก็จะใส่ให้ได้ดูด้วยเนาะเพื่อเปรียบเทียบค่ะ
จ้ะ
ค่ะน้องกรคิดว่ามันดีหรือไม่ดีคะฝันแบบนี้
<laughs> ก็คิดว่ามันเหมือนสูญเสียเนาะในความฝันเหมือนคุยกับพ่อเมื่อก่อนเพราะว่าถ้าฝันอะไรที่มัน สูญเสียไปอ่ะมันจะได้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือว่า
น้องกรก็คิดว่ามันโชคดีไว้ก่อน
ฝันร้ายก็กลายเป็นดี
ใช่
ค่ะอาจจะได้หวยได้เบอร์ได้เลขถูกเลขเนาะค่ะแล้วก็ฝันว่าเลือดไหลด้วยก็ไม่แน่เนาะค่ะตอนนั้นน้องควรฝันว่าตัวเองตายเนาะที่มันออกอายุเนาะค่ะ
จ้า จ้ะ
งวดนี้ก็ไม่แน่ค่ะอายุของน้องกรหรือไม่ก็อาจจะเป็นพศเกิดเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่พศเกิดงวดที่แล้วมันออกไปแล้วนะ36เนาะ
<laughs>
536ใช่ไหมคะ 536ท่านผู้ชมก็อาจจะเป็น5335ก็ได้เนาะค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะสำหรับเลขของน้องกรเนาะค่ะแล้วก็ที่น้องกรตีให้เลยก็คือ 502เอาเลขตัวไหนไปเล่นก็ตัดเล่นด้วยทะเบียนรถ949ก็ตัดเป็น94
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
99
99
49เนาะ
ค่ะ
แต่ก็อีกละค่ะเลขเก้ามี2ตัว
<laughs>
<laughs> หรือว่าเลขเก้าตีลังกาเป็น6อีกเนาะค่ะโอ้ถ้าแปลไปมันก็หลายตัวเนาะ
เออเนาะ โอ้ยเนาะ
ค่ะแล้วก็แขนขาดก็ขาดไป2อย่าง
<laughs> จ้ะ
20 52 50จังสี่ก็ได้เนาะค่ะก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางน้องกรชอบเลขตัวไหนบ้างคะ
จ้ะ ชอบเลขทะเบียนรถนะ
ทะเบียนรถ
ค่ะ
949เนาะ
จ้ะ
ค่ะเลขสวยเลยค่ะ49ก็มีหลายท่านที่ฟันเกลียวอยู่เนาะไม่แน่ค่ะมันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ค่ะงวด1 สิงหา 67นี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืม ความฝันต่องวดของตัวเองเนาะค่ะเพราะว่าบางทีก็ออกต่องวดบางทีก็ออกโค้งสุดท้ายแล้วก็บางทีบางงวดเนาะค่ะออกทั้ง2รอบเลยสำหรับเลขน้องกรเนาะค่ะก็ฝากไว้พิจารณาค่ะค่ะ
จ้ะ น้องกรจะลืมเด้อทีนี้จะลืมแบบสมมุติว่าจะไปซื้อพอจำความฝันอันเลขตัวเองไม่ได้หรอกซื้อตามแต่อันที่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะจำได้แต่โค้งสุดท้ายเนาะค่ะต่องวดก็ลืมทิ้งไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมเนาะกันไว้บ้างเนาะค่ะเผื่อมันออกค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันเนาะค่ะเบิ่งคลิปแล้วก็มาความฝันของท่านใดหรือว่าคิดว่าความฝันของท่านผู้ชมท่านไหนเป็นไปได้มากที่สุดเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าฝันแบบนี้ไม่น่าออกหรือไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะก็เอาเลือกเอาที่เราถูกใจที่สุดเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะก็ เสียงดังเนาะค่ะอยู่ข้างถนนเนาะค่ะข้างทางวันนี้น้องกรมาขายของเนาะค่ะค่ะท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเนาะค่ะร้านพลาสติกเนาะ
ค่ะ
อยู่หน้ากศนโคกตาลเนาะค่ะติดถนนเลยเนาะค่ะน้องกรนั่งขายของอยู่นี่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกรหลายๆค่ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเงินกันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ